คริสเตียโนโรนัลโดครับ Why you come here and support Wichutit today?
คุณมาที่นี่ทำไมและทำไมคุณถึงเลือกเชียร์โรงเรียนวิชูทิศครับ
Against me Wichutit was connection.
เขาบอกว่าเขาชื่นชอบแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะโรงเรียนวิชูทิศครับผม
คำถามสุดท้ายครับคริสเตียโนโรนัลโดต้องบอกว่า anything that you want to say to Wichutit player? We have 25 more minutes in the second half.
นะครับก็เขาถามว่าคุณมีอะไรอยากบอกนักเตะโรงเรียนวิชูทิศไหมครับ ในช่วงพักครึ่ง และเหลือเวลาอีกครึ่งหนึ่ง
I'm from Peacemaker, Chair Kong Nash and Shoes with Four.
เขานะครับก็บอกว่าให้คงนั้นนะครับ ยิงให้เยอะๆครับ แล้วก็ขอให้นักเตะทุกคนเต็มที่ที่ได้รับโอกาสครับขอบคุณครับ
Can you show me your celebration one more time? สู้.